มีคนสอบถามเข้ามาเยอะเลยครับบอกว่าคุณหนุ่มที่กระทรวงการคลังเนี่ยเขาประกาศแล้วว่าใครที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐแล้วไม่ยอมยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะมีผลต่อการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีนาคมปีหน้าปี 2518 จริงไหม คำตอบคือจริงครับ คืออธิบายอย่างนี้นะก่อนหน้านี้ยุคลุงตู่เขาก็เปิดให้ ทุกๆคนเนี่ยได้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นช่วงกันยาตุลาปี 2565 และก็มีคนผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ผ่านหมดแล้วนะ อยู่ประมาณ 14.5 ล้านคน อ้าวทุกคนก็ยืนยันตัวตนและก็ได้สิทธิ์300 300คือไอคนที่ได้สิทธิ์300 300 300ทุกเดือนไม่มีปัญหาอะไรครับ ใช้ได้ปกติไม่ต้องตกใจแต่ กระทรวงการคลังเนี่ยเขาไปเช็คในระบบบัญชีย้อนหลังปรากฏว่าในบรรดา 14.5 ล้านคนมีถึง 900,000 กว่าคนเกือบล้านคนเนี่ย ที่คุณสมบัติคุณผ่านแล้วแต่ด้วยเหตุผลอันใดก็ไม่ทราบคุณไม่ไปยืนยันตัวตนหรือ KYC ต่อ ก็คือคนที่ ได้สิทธิ์ผ่านและไม่ยืนยันตัวตนก็เลยไม่ได้ใช้สิทธิ์300 300 300 300นี่แหละมันสูงถึงประมาณ 900,000 คนเนี่ยมันจะมีผลต่อการลงทะเบียนในปีหน้ามีนาคม 68 มีผลยังไง ยังไม่ต้องตกใจฟังผมต่อคืออย่างนี้ฮะรัฐบาลใหม่รัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอำนวยความสะดวกให้ด้วยการที่ปีหน้าปี 68 มีนาคม 68 เนี่ยก็จะให้ทุกคน มาลงทะเบียนสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ถูกไหม เขาก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันคนที่ได้สิทธิ์ไปแล้ว 14.5 ล้านคนก็คือคนที่ได้300 300 300 ทุกเดือนเนี้ยคุณไม่ต้องไปลงทะเบียนใหม่แล้วเขาจะเอารายชื่อ 14.5 ล้านคนนี่แหละไปตรวจสอบคัดกรองตามคุณสมบัติแบบใหม่ตามคุณสมบัติใหม่ที่เขาจะวางกรอบซึ่งก็ไม่ต้องเสียเวลาไปลงทะเบียนไม่ต้องนู่นนี่นั่นเขาก็จะบอกเลยว่าคุณได้หรือไม่ได้ในปีหน้าแต่ 900,000 คนเนี่ยถ้าคุณไม่รีบไปยืนยันตัวตนหรือ KYC ก่อน 26 ธันวาคมคุณจะไม่ถือว่าเป็นคนเก่าแล้วนะ คุณจะต้องเป็นคนใหม่และพอคนใหม่ต้องทำอะไรต้องสมัครไง คุณจะต้องไปสมัครเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์คุณนะย้ำว่าเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์แต่คุณต้องสมัครเสียเวลาไปสมัคร มีนาคมปี 68 คือปีหน้ามิฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากจะเป็นคนเก่าที่ไม่ต้องไปเสียเวลาสมัคร คุณต้องรีบยืนยันตัวตนหรือ KYC ก่อน 26 ธันวาคมปี 2567 เข้าใจผมนะส่วนคนที่ได้300 300 300 300ทุกวันนี้ทุกเดือนนี้ไม่ต้องเดือดร้อนอะไรจะต้องเดือดร้อนก็คือ 900,000 คนเนี้ยคุณต้องรีบไปยืนยันตัวตนหรือ KYC ที่ธนาคารกรุงไทยก่อนเพื่อคุณจะได้เป็นคนเก่าและจะได้ไม่เสียเวลาไปสมัครใหม่ โอเคเข้าใจหลักคิดนี่นะบางคนถามต่อเลย KYC อ่ะคืออะไร เอาอย่างนี้ผมอธิบายง่ายๆนี่ไง KYC นี่จิ้มตรงนี้ เข้าไปตรวจสอบระบบการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 แล้วมันขึ้นแบบนี้แบบนี้แบบเดียวนะไอ้ที่บอกให้ส่งเอกสารอะไรไม่เกี่ยวนะอันนั้นก็ถือว่าคุณอ่ะไม่ได้สิทธิ์ไปแล้วนะ KYC ก็คือว่าคุณสมบัติของคุณผ่านหมดแล้ว และก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายนี่ขั้นตอนนี้ ไม่ได้ KYC ก็คือยืนยันตัวตนมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ขึ้นแบบนี้แล้วประมาณ 900,000 คนอยากให้คุณไป ยืนยันตัวตน KYC ให้เรียบร้อยก่อน 26 ธันวาคมเพื่อจะได้เป็นคนเก่าที่ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ในมีนาคมปี 68 ส่วนคนที่ KYC ไม่ทัน หลัง 26 ธันวาจะถือว่าคุณเป็นคนใหม่ มีนาคมปี 68 คุณจะต้องลงทะเบียนใหม่ก็จะต้องไปปวดหัวใหม่นั่นเองโอเคไหมไอคนที่ได้300 300ไม่มีปัญหาแต่คนที่เอาโอเคฉันไม่มีเวลาไป KYC ที่กรุงไทย สาขาไหนก็ได้ฉันไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรเขาไม่ได้ตัดสิทธิ์คุณแต่คุณก็เสียเวลาไปลงทะเบียนใหม่เท่านั้นเองเอาถามต่ออีกเอาต่อแล้วฉันจะเช็คยังไงฉันลืมไปแล้วเพราะมันต้องปี 65อ่ะเอามาให้เว็บไซต์ที่จะเข้าไปตรวจสอบ เสร็จสับปั๊บอ่ะ กรอกบัตรประชาชน กรอกวันเดือนปีตรวจว่ามันขึ้นเป็น KYC หรือเปล่า KYC ตามภาพที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะถ้าขึ้นให้กรอกไอ้ส่งคุณสมบัติส่งเอกสารอะไรเงี้ยคือคุณไม่ได้แล้วแต่อันเนี้ยคือเขาได้แล้วแต่เขาไม่ยืนยันตัวตนเท่านั้นเองนี่ KYC กรุงไทยทุกสาขาก่อน 26 ธันวาแต่ถ้าใครไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร ก็เสียเวลาไปลงทะเบียนใหม่เท่านั้นเอง โอเคไหมทุกคนเดี๋ยวในบ้านฟ้าผมจะแปะภาพนี้เอาไว้ ในข้อความแรกแล้วกันส่วนอันนี้เดี๋ยวผมคัดลอกมาแปะเอาไว้ให้นะครับ